ใครสักคนที่พร้อมที่จะเดินไปกับเรานะคะ คนคนนั้นก็มีอยู่จริงสองสำรับตรงกันเป๊ะเลย มีใครบางคนที่เขาเห็นในสิ่งที่เราเป็นรอเราอยู่นะนี่เนี่ยสดๆเลยตัดสดๆขึ้นมาเลย มันต้องมีสินะเนาะมันต้องมีใครสักคนน่ะที่เป็นคนที่ เขา เห็น ในสิ่งที่เราเป็นนะคะ
ผิดทุกข้อ
เชื่อไหม เชื่อไหม สองสำรับตรงกันเป๊ะเลย อัศวินถ้วยนะคะ อัศวินถ้วย ความรักความรักนะ ใครสักคนที่พร้อมที่จะเดินไปกับเรานะคะ คนคนนั้นก็มีอยู่จริง เพียงแต่วันนี้เนาะทุกคน กลับมาดูแลตัวเองดีๆนะคะ มันอาจจะเหนื่อยใจก็พักใจก่อนเนาะพักใจ กลับมารู้คุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็เดินต่อไปในวิถีของตัวเองเนาะ วันหนึ่งนะคะ เมื่อวันที่ เหมาะสมนะคะ วันที่ ฟ้าเปิดสำหรับเรานะคะ การปรากฏตัวของคนคนนั้นเขาจะมาถึงจริง ๆ ค่ะ